เทคนิคการเล่นแบบไม่มีแคมป์ไฟใน เก้าสิบเก้า night in the forest
Run.
อยากได้ไซบอกกดใจกดติดตามและคอมเมนต์ไว้ขนาดที่ยังไม่กดมันต้องโดน และถ้ามองหาไซบอกดูได้ที่มองอยู่ทุกคนยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า
Run.
ถ้าจำกันได้แล้ววันนี้เรามาแก้มือกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมมีคำถามว่าไงทำไมนะต้องเล่นแบบไม่มีไฟอ่ะเราเล่นปกติไปดิ ก่อนอื่นเรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมมันก่อนเลยเริ่มจากหาแปลงผักสักห้าอันก่อนแล้วก็หาสถานที่ เอ เอฟ เค แบบดีๆซะหน่อยเรามาดูที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้กันก่อนเลยหนึ่งก็คือตามต้นไม้กระโดดขึ้นกันจนเป็นลิงอ่ะสองบันไดขึ้นมาก็จะประมาณนี้แต่ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดมีหมาดันดันกวางอยู่ด้านล่างเนี่ยบางทีกวางมันจะกระโดดเด้งขึ้นมาตีเราได้สามดันเพชรอันนี้จะยากตรงกระโดดหน่อยแต่ก็รับประกันความปลอดภัยแล้วนะหลังจากเตรียมพร้อมแล้วก็อยู่แบบสบายๆไปเลยแต่ที่ต้องระวังก็คือฟ้าผ่านั่นแหละแล้วคิดว่ามีวิธีไหนอีกบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์